รู้สึกว่าตัวเองมีกรรมนะที่ต้องแบบมาต้องเจ็บป่วยร่างกายแบบนี้แล้วต้องโดนตัดอวัยวะในร่างกายออกไปน่าจะเป็นประมาณนี้แกก็เลยมาเริ่มสวดมนต์ภาวนา หลังจากที่แกบอกว่าแกมาตั้งจิตบอกว่าขอให้ลูกสัมผัสได้ด้วยหู ตาจมูกกายใจตามความเป็นจริงในการปฏิบัตินี้แกบอกว่า เวลาแกเริ่มนั่งสมาธิมันจะเป็นภาพแบบเนี้ยให้เห็นแกบอกว่าเฮ้ยพี่น่ะ ไม่อยากเชื่อเพราะว่าพี่ปฏิบัติมาก่อนหลายปีและพี่ไม่เคยภาวนาอธิษฐานจิตแบบเนี้ย หลังจาก มาอธิษฐานแบบนี้แล้วเริ่มเข้าใจเริ่มเห็นอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น แล้วก็คอยถามเราว่าอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะดิฉันก็ไม่ได้เก่งนะ <laughs> ก็แนะนำไปว่าพี่เห็นพี่ก็ดูไปเฉยๆนะคะไม่ต้องสงสัยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละและทีนี้ เราก็ เดี๋ยวเล่าย้อนไป ตอนที่แกเห็นดิฉันครั้งแรกเนี่ยแกก็เอ๊ะรู้สึกคุ้นกับผู้หญิงคนนี้มากเลย เมื่อช่วงหนึ่งแกบอกว่าแกนั่งสวดมนต์ภาวนาเนี่ยแล้วภาพแบบเนี้ยเข้าไปอยู่ในหัวเขา และทีเนี้ยความรู้สึกน่ะ เขาอะความรู้สึกเขารู้สึกผิดกับเรามากเลยเขาแบบร้องห่มร้องไห้เหมือนใจจะขาดนะคะเขารู้สึกเขาอะรู้ว่าเขาทำผิดกับเราเขาทำอะไรกับเราไม่รู้แต่เขารู้ว่าเขาทำผิดต่อผู้หญิงคนนี้ <laughs> คืออาจจะไม่รู้ทำอะไรกันมานะ เพราะว่าเห็นหน้าครั้งแรกเขาก็รู้สึกเลยว่าเขาคุ้นกับคนนี้ แล้วรู้ว่าตัวเองอะทำผิดกับคนคนนี้เขาก็ร้องห่มร้องไห้เขาก็พยายามบอกว่าเขาพยายามบอกให้ดิฉันเข้าใจว่า ให้ดิฉันน่ะกล่าวคำว่าดิฉันให้อภัยนะ ในสิ่งที่คุณทำทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจอะไรเงี้ยดิฉันก็ไม่เคยกล่าวเลยนะคะเขาก็บอกว่าจะบอกตรงๆก็กลัวน่าคิดว่าพี่เนี่ยเป็นบ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยจนมีวันหนึ่งเขาบอกว่าขอให้นาฏอภัยให้พี่ด้วยเถิดในสิ่งที่พี่ทำโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามในอะไรก็ตามที่ผ่านมา เราก็เลยบอกว่าหนูให้อภัยนะคะในทุกสิ่งที่อาจจะทำกันมาอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเขาบอกว่าความรู้สึกเจ็บปวดจิตใจเวลาเขาเห็นเราเนี่ยเวลาเขานั่งสมาธิเวลาเห็นภาพเราขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดจิตใจที่มันเหมือนอะไรไปทิ่มแทงเขาอะค่ะว่า ในกรรมที่เขาเคยทำกับเราแล้วมันทิ่มแทงจิตใจเขาอะไรเงี้ยเมื่อเรากล่าวคำให้อภัยเขาไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าความรู้สึกนั้นน่ะมันจะหายไปมันจะหายไปเลยที่รู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้าใจรู้สึกเจ็บปวดที่ทำกับเราเนี่ยมันจะหายไป แล้วทีเนี้ย เขาก็เลยเนี่ยแหละค่ะหลังจากที่เราให้อภัยเขาไปแล้วเขาก็แบบเหมือนปฏิบัติไปปฏิบัติไปแล้วเห็นผลดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นคือคนที่ปฏิบัติเองนะจะรับรู้ได้เองจะสัมผัสได้เองจะเข้าใจเองไปโดยลำดับ แล้วก็ไปฟังหลวงตามาฟังครูบาอาจารย์หลายๆท่านแต่ว่าแล้วแต่จริตของแต่ละท่านเนาะเวลาเรา เราเคยผูกพันกับพระอาจารย์ท่านนี้มาเราก็จะฟังท่านแบบซึ้งกินใจแล้วก็ฟังแบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าดิฉันฟังหลายพระอาจารย์มากเลย เปิดไปเห็นพระอาจารย์ท่าน พูดหัวข้อที่น่าสนใจก็เข้าไปฟังเข้าไปดูเข้าไปฟังอะไรเงี้ย พิจารณาตามว่าเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยถูกจริต ของแต่เราไหมอะไรเงี้ยแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะนั่นแหละค่ะ เหมือนน้องสาวบอกว่าน้องสาวนี่ก็ครอบครัวดิฉันคงมาด้วยกัน3คน มีแม่ด้วยแม่ด้วยหลานด้วยคืออาจจะอยู่ใน ใต้ร่มโพธิสัมภารของโพธิสัตว์มาฉะนั้น เวลาน้องสาวคนกลางมาปฏิบัติเนี่ยดิฉันก็ปฏิบัติคนที่2น้องสาวคนเล็กก็ปฏิบัติคนที่3ก็คือปฏิบัติแม่ก็ปฏิบัติหลานผู้ชายก็ปฏิบัติอะไรเงี้ยคือสวดมนต์บ้างไม่สวดมนต์บ้างนะเด็กแต่ว่าแม่ก็จะพยายามสวดบ่อยๆอะไรเงี้ย น้องสาวบอกว่ายายหนูไปฟังหลวงปู่ลีมาหลวงปู่ลีบอกว่า เราเหมือน การบันทึกบุญกุศลเนี่ยก็เหมือนเราทำไร่เหมือนเราทำนาข้าวอ่ะ เมื่อเราได้เม็ดข้าวได้ข้าวแล้วเนี่ยต่อฟางเนี่ยฟางข้าวเราก็ต้องใช้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยท่านบอกว่าก็เหมือนบันทึกบุญบันทึกบุญบันทึกกุศลแหละก็คืออะไรที่เป็นบุญให้เก็บให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือใช้ประโยชน์ได้หมดอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยแบบจะไม่ได้บอกว่าสายวัดป่าสายวัดบ้านนะเห็นที่ไหนมีทำบุญกุศลก็โอนไปให้หมดอะไรเงี้ยเห็นที่นั่นทำอันนี้ก็โอนช่วยเห็นที่นั่นทำนี้ก็โอนช่วยเขาบอกว่าบุญกุศลเล็กๆน้อยๆก็เก็บให้หมดอะไรเงี้ยแล้ว มาฟังหลวงตา แล้วก็สายหลวงปู่ดูท่านบอกว่าบุญเล็กบุญน้อยเก็บให้หมด เนี่ยน้องก็เลยว่าหนูก็ เชื่อสนิทใจเลยว่าไม่ว่าอะไรที่เป็นบุญก็พยายามเก็บให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละค่ะเป็นการบันทึกบุญนะคะเราไม่ได้เกี่ยงว่าเป็นแบบไหน อะไรยังไงไม่ได้บอกว่าเราต้องทำเฉพาะสายนี้สายนี้สายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของ อุ้ยยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเล่าเรื่องของพี่คนหนึ่งให้ฟังละกันคนนี้อยู่ออสเตรเลียเมื่อวานได้คุยกันนะ เขาบอกว่าคุณน้าเนี่ยพี่อ่ะ น้องหน้าพี่นะให้ทางบ้านอ่ะส่งรูป พระผงเนี่ยมาแล้วทีเนี้ย มันจะเป็นเคสนี้นะดิฉันก็ไม่รู้เพิ่งรู้เหมือนกันเขาบอกว่าเขาจะไปส่งที่ไปรษณีย์เนี่ยเป็นกล่องเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นพระผงแล้วทีเนี้ย ฝ่ายไปรษณีย์บอกว่าคุณต้องไปให้ กรมขนส่งอะไร กรมอะไรของที่ส่งไปรษณีย์ทางระหว่างประเทศนะให้ตรวจสอบดูก่อนเขากลัวว่าจะเอาพระ รุ่นเก่าๆหรือเอาของเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยพระรุ่นเก่าๆไป ขายที่เมืองนอก ให้พวกนั้นเช็คก่อนให้พวกกรมนั้นเช็คก่อนดูก่อนว่าอะไรยังไง พี่แกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยากจังเลยวะ และทีนี้แกก็เลยว่างั้นไม่เป็นไร ก็อย่าเพิ่งส่งละกันแกก็เลยไปเจอเว็บไซต์ทำล็อกเก็ต พระเนี่ยค่ะล็อกเก็ตพระเนี่ยที่จะเอามาแขวนคอเนี่ยเขาอยากได้แขวนคอเนาะและทีนี้เขาก็เลยเข้าไปสั่งโดยการเอาปริ้นภาพหลวงปู่เนี่ยส่งไปให้เว็บไซต์นั้นแล้วก็เว็บไซต์นั้นจะใช้เลเซอร์ยิงลงในเหรียญพระนะคะเหรียญโลหะนะคะ เขาก็เลยแบบทำแบบนี้เพราะว่าถ้าพี่ทำเสร็จแล้วพี่จะส่งภาพไปให้น้องนาดดูนะอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยตั้งแต่แกปฏิบัติมาเนี่ยพี่คนเนี้ย น่าจะยังไม่นานสักเท่าไหร่ยังไม่ถึงปีมั้งคะแกออกจากงานโดยการที่แกไม่ค่อยสบายนะคะแกออกจากงาน และทีเนี้ยก็เลยมาอยู่บ้านก็เลยมีเป็นช่วงประจวบเหมาะกับช่วงโควิดแกก็เลยมี มาอยู่บ้านแล้วก็ได้สวดพระคาถาอะไรฟังหลวงตามาอะไรเล่าไป บรรยายทำอะไรไปแกก็เริ่มสวดภาวนาเริ่มสวดภาวนามากขึ้นแต่พี่คนนี้น่าจะมีเซนส์อยู่บ้างเพราะว่าแกสัมผัสได้เร็วมากเลยหลังจากที่เริ่มสวดแกบอกว่า รูปหลวงปู่อ่ะคุณหน้าขนาดพี่ปริ้นออกมาจาก Google นะ โหลดออกมาจาก Google แล้วมาปริ้นอ่ะปริ้นสีอะค่ะที่บ้านแกมีเครื่องปริ้นนะคะ แล้วก็เอามาติด เอามากราบไหว้บูชาแกบอกว่ายังรู้สึกถึงพลังงานท่านแบบเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็เลยเชื่อเพราะว่าเขาเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาทำนะคะ รูปจากรูปท่านเนี่ย และทีนี้เขาบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งจำได้ไหมคะที่ ประเทศอะไรคะที่เขาระเบิดน่ะ ที่ก๊าซระเบิดที่บอกว่าอะไรนะแล้วคนเจ็บเยอะมากๆนะ 2-3 เดือนก่อนนะคะที่ระเบิดแล้วทีนี้มีคนเจ็บเยอะมากๆแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะแกเลยบอกว่าแกไปดูข่าวนั้นแหละแกก็เลยแผ่ให้เข้าไป แล้วก็แกไปสวดตามวัดถ้ำเมืองนะแล้วก็เจาะจงไปให้กลุ่มนั้นโดยเฉพาะเลยตอนไลฟ์สดนะคะ และทีนี้คืนนั้นแกบอกว่าอันนี้ฟังสนุกสนุกนะเพราะว่าเป็นความฝัน แกบอกว่าคืนนั้นแกก็นอนสวดมนต์ปกติจนหลับไปแหละและทีนี้แกบอกว่าเหมือนความรู้สึกน่ะมีคนน่ะมายืน อยู่เหมือนยืนข้างนอกบ้านหรืออะไรเนี่ยแต่มันเป็นอยู่ช่วงหัวแกบอกว่าได้ยินเสียงคนคุยกันเยอะมากเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าเขาจับ สำเนียงไม่ได้ว่าภาษาอะไรและเขาคุยอะไรกัน และทีเนี้ยเหมือนมีหน้าของคนนะคะ หน้าไม่ใช่คนเนาะ <laughs> มีเป็นแต่เป็นหน้าคนนะทะลุกำแพงเข้ามาแล้วก็เห็นจมูกนี่โด่งเห็นรู้เลยแต่ว่าร่างกายเขานะขาดแบบเหมือนเสื้อผ้าเขาขาดวิ่นนะคะเหมือนแบบ เหมือนคน หน้าตาแบบถลอกปอกเปิกนะแกบอกว่าอย่างนี้แล้วทีเนี้ยมันทะลุกำแพงเข้ามาแล้วทีเนี้ย เขาบอกว่าเฮ้ยจะเข้ามาได้ไงเนี่ยคุณเป็นใครออกไปนะออกไปนะอะไรทีเนี้ยแกก็แบบดิ้นดิ้นดิ้นแล้วทีเนี้ยเหมือนมีอีกตนหนึ่งเนี่ยทะลุกำแพงเข้ามาเขามาจับขาจับขาจับแขนแกว่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นคือแกคงคิดแกบอกว่าเขาคงมาจับนะบอกว่าเอ้ยไม่ได้มาทำร้ายคุณนะไม่ได้มาทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแกดิ้นแกดิ้นแกดิ้นแรงมากแกก็เลยสะดุ้งตื่น แกก็เลยบอกว่าเอ๊ะ พี่ลืมครอบบ้านแล้วก็ใช้แบบ อาวุธของจักรพรรดิท่านวิ่งรอบบ้านอะไรเงี้ยเขาก็เลยเข้ามาได้แน่เลยเพราะว่าแกบอกว่าพี่ลืมไป ที่จะทำแบบนั้น และทีนี้แกตื่นขึ้นมาแกก็เลยน้อมสวดแผ่ไปให้เขาเนี่ยแกเลยบอกว่าคุณน้านี่พี่เชื่อมากเลยเพราะว่าพี่เพิ่งสวดไปให้เขา ด้วยการสวดตามไลฟ์สดเนี่ยคือสวดหลายร้อยคนฉะนั้นเป็นเหมือนพลังทอร์นาโดนะคะท่านบอกนะจะปรับภพภูมิพวกโลกวิญญาณได้เยอะได้เร็วด้วย เพราะว่าหลายร้อยคนแผ่ไปณจุดเดียวอะไรเงี้ยค่ะโดยการที่เขาน้อมมาแล้วก็น้อมจากพลังงานของทุกคนที่สวดนะคะน้อมผ่านตัวเรามาแล้วก็แผ่ไปณจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแกบอกว่าหลังจากที่แกปฏิบัติไปแล้วแกเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นเห็นภาพพระเปลี่ยนเป็นรูปนู้นรูปนี้รูปนั้นอะไรเงี้ย เนี่ยคือสัมผัสได้หลายอย่างเอาง่ายๆดิฉันก็จำไม่หมด แกก็เลยเชื่อมากขึ้นมากขึ้นเลยเนี่ยด้วยความที่อยากมี <laughs> รูปปู่ แขวนคออะไรเงี้ยก็เลย ทำยังไงก็ไม่ได้ก็เลยต้องทำแบบเนี้ยคือปริ้นภาพท่านมาแล้วก็ให้แบบบริษัทเขาทำให้อะไรเงี้ย ทางเว็บไซต์อะนะคะทางเว็บไซต์แล้วก็ แบบทำเลเซอร์ตีเป็น กรอบรูปตีเป็นรูปลักษณ์ท่านลงในแผ่นโลหะอะไรเงี้ยค่ะนี่แหละ คนอยู่เมืองนอกลำบากมากเลยนะคะอยากมีแต่บางท่านก็แบบไม่สามารถมีได้เนาะ โอเค ลืมบอกไปคุณฉลวยหรือคุณต๋องนะคะพระผงได้ส่งไปแล้วนะคะก็ถ้าฟังอยู่ก็รอรับนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่เนาะ โอเค นั่นแหละค่ะ ก็ นี่แหละพี่เขาบอกว่าคุณน่าเอาไปเล่าหน่อยสิพี่อยากให้ทุกคนเข้าใจและรู้ว่ามันสัมผัสได้จริงอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะก็หลายๆท่านก็สัมผัสได้เนาะก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ส่งท้ายแล้วกันค่ะเรื่องของน้องสาวที่เราเคยเกริ่นไปเนาะ น้องสาวเนี่ยเขา ช่วงหลังมาเนี่ยเขาขอเนี่ยแหละค่ะว่าให้ลูกอย่ามีเงินมีทองเข้ามาตลอดเวลามีโชคมีลาภเข้ามาตลอดเวลาอย่าขาดเขินเงินทองเขาก็เลยตั้งสวด120จบต่อวันจากเพิ่มจากที่สวดทุกขณะจิตที่ระลึกได้ น้องก็ทำงานออฟฟิศนี่แหละค่ะก็ถึงเวลาช่วงที่ท่านไลฟ์สดน้องก็จะสวดในใจเปิดดูตามท่านแล้วก็ฟังซาวเบลเนี่ยค่ะก็ทำงานไปด้วยแล้วก็สวดในใจ ตามไปด้วย และทีนี้น้องก็ น้อมบารมีทุกท่านน่ะนะคะผ่านมายังตัวเราแล้วก็แผ่ไปทั่วสามไตรแดนโลกธาตุโดยที่ไม่ได้เจาะจงอะนะน้องบอกว่าสวดไปสักระยะหนึ่งนี่พี่ ยายสวดไปหมายถึงว่าหลายวันเพิ่มขึ้นเนี่ย สวดตามไลฟ์สดนะคะ รู้สึกว่าพลังงานน่ะจากการที่หลายๆท่านสวดพร้อมกันน่ะ เรารู้สึกได้ว่าเราน่ะเต็มเราไม่เหนื่อยเราไม่เพลียเรารู้สึกเรามีกำลังน่ะมันจะแบบ มันจะไม่เพลียไม่เหนื่อยมันจะเป็นแบบ เหมือนคนดีดนะคะ <laughs> เหมือนเราแบบ จะเรียกว่ายังไงดีที่ฉันคิดหาคำพูดไม่ถูก คือมันจะมีพลังน่ะเหมือนตัวเรามีพลังอะไรสักอย่างหนึ่งโดยที่เหมือนเราแบบไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำงานทำอะไรเหนื่อยมาเลยอะไรเงี้ยเหมือนพลังเต็มชาร์จเต็มอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นเขาบอกว่าเนี่ย และน้องสาวดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจมากขี้เกียจโดยการที่จะเดิน ต่อให้หิวอะไรก็จะไม่ค่อยไปนะและเวลาเลิกงานมาเนี่ยคุณคิดสภาพของกรุงเทพนะคะรถมันติด เลิกงานมาเนี่ยเลิก 6 โมงเย็นเนี่ยกว่าจะผ่านลำสาลีได้เนี่ย <laughs> เปลี่ยนชื่อเป็นลำสาหัสเลยค่ะก็คือรถติดมากเลยตรงนั้นเพราะว่าเขาสร้าง รถไฟใต้ดินอยู่ และทีเนี้ย มันเมื่อยมันเพลียมากเลยตอนเพราะว่ามันทำงานมาทั้งวันแล้วค่ะมันเวลาเรานั่งรถกลับบ้านเนี่ย มันจะอยากไปถึงห้องเลยโดยที่ไม่อยากไปลงซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อนั่น และทีเนี้ยน้องบอกว่า มีอยู่วันหนึ่ง มาถึงหน้ารามมาถึง เขานั่งรถเมล์นะคะมาถึงตรง หน้าโรงพยาบาลน่ะเหมือนมีแบบมีเสียงอ่ะมีเสียงแบบผลักให้เราลงให้เราบอกว่าลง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 ตรงนี้ แล้วตรงนั้นตรงข้าง โรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ย มันจะมีตลาดขายมันจะมีคนที่เขาขายของขายอะไรอยู่เยอะนะขายพวกกับข้าวก็ลงไปลงไปก็งงๆว่าเฮ้ยลงมาซื้ออะไรวะ <laughs> คือด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจอยาก ไปลงหน้าโอสถสภาโดยเฉพาะเลยคืออยากไปลงหน้าตรงข้ามกับ อพาร์ตเมนต์ตัวเองเลยโอสถสภานี่คือตรงข้ามอพาร์ตเมนต์นะคะ และทีนี้เขาบอกว่าก็ลงไปแล้วก็เดินงงๆว่าจะซื้ออะไรวะก็เลยซื้อกับข้าวมาแล้วเนี้ย แต่ว่ามันต้องเดินกลับเขาจะไม่นั่งรถเมล์แล้วเพราะว่ามันแค่2ป้ายรถเมล์แต่ว่าเวลาเดินเนี่ยมันสาหัสมากเลยเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงก่อสร้างด้วยทีเนี้ยทางเดินมันก็แคบๆก็เดินสวดมนต์จากหน้าโรงพยาบาลรามไปจนถึงอพาร์ตเมนต์ตัวเองเนี่ยเดินสวดมนต์ไปตลอดเวลาเลยเดินสวดมนต์ไปตลอดเวลา วันแรกก็ไม่คิดอะไร วันที่สองฝนตกคิดสภาพกรุงเทพนะคะฝนตกแล้วทีเนี้ย ก็วันนั้นไม่มีร่มด้วยลืมเอาร่มไปน้องบอกว่ามาถึงหน้ารามเหมือนเดิมมาถึงหน้าโรงพยาบาลเหมือนเดิมเหมือนมีอะไรอะค่ะแบบให้เราลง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 ไปเหมือนแบบผลักเราแล้วก็เหมือนเป็นแรงกระตุ้นให้เราลงอะค่ะ ลงมาอีกก็บอกว่าเอ้าลงมาทำไมเนี่ย แบบ ฝนมันตกปรอยๆแล้วทีเนี้ยมันเปียกถนนมันเปียกแล้วเดินก็เดินไกล ก็เลยรู้สึกบอกว่าน้องก็เลยว่าโอ๊ยปู่ลูกก็ไม่ได้อยากลงนะวันนี้นะฝนมันตกลูกก็อยากจะกลับบ้านถึงอพาร์ตเมนต์แล้วไปพักผ่อนเลยอะไรเงี้ยน้องบอกว่าวันนั้นเป็นวันพระด้วยก็เลยแบบ ตอนที่ลงไปหน้าโรงพยาบาลรามเนี่ยค่ะแบบรู้สึกว่าขนมันแบบลุกแบบฟึบฟับฟึบฟับเลย และทีเนี้ยก็ต้องแบบน้องรู้สึกแล้วว่ามันไม่ใช่ปกติแล้วเพราะว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจที่จะลงแล้วเดินแบบเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้มันเหนื่อยมันเพลียมากแล้วมันไม่มีทางที่ตัวเองจะต้องมาลงแล้วเดินกลับบ้านอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เดินตากฝนกลับบ้านสวดไปด้วยเดินตากฝนกลับบ้านไปด้วยน้องบอกว่าโอ้ยทำไมทรหดแบบเนี้ยวันที่3มาคุณมันติดกันเลยนะ วันที่3มาจะไม่ลงแล้วไม่ได้คิดอะไรแล้วกูไม่ลงวะกูไม่ลง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มาถึงลงหน้าโรงพยาบาลเหมือนเดิม เหมือนมันมีแรงกระตุ้นอะแรงผลักให้ลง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 ก็ลงไปอีกแล้วเนี่ยรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญแล้ว มันไม่ใช่ความบังเอิญมันไม่ได้เพราะว่าเราน่ะไม่อยากลงอยู่แล้วเรารู้ตัวเราเองว่าเราไม่อยากลงเราเหนื่อย น้องก็เลยว่าโอ๊ยปู่ก็ให้ลูกพักผ่อนหน่อย <laughs> อย่าให้ลูกลงเลยกว่าที่ลูกจะเดินจากตรงนี้ไปตรงนั้นมันก็ไกลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยน้องก็เลยแบบสวดแผ่ไปเมื่อได้ลงแล้วเนี่ยเรารู้แล้วเหมือนมีอะไรนะมารอเราอะค่ะเขาแบบดลใจให้เราลงอะต้องลงให้ได้อะไรเงี้ย ก็เลยสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาไปจนถึงบ้านเหมือนเดิมเนี่ยก็คือเขาก็เลยบอกว่ามันแปลกพี่ทั้งที่หนูนะไม่ได้มีจิตใจที่จะลงแล้วหนูพี่ก็รู้นิสัยหนูว่าหนูเป็นคนที่ขี้เกียจมากที่จะเดินไกลๆแบบเนี้ยเราก็บอกเออเนาะแปลกดีแล้วทีเนี้ยน้องบอกว่าหลังจากที่สวด ได้สักระยะหนึ่งละมันมีอยู่คืนหนึ่ง อันนี้เข้าช่วงนิทานนะคะฟังสนุกสนุก มันมีอยู่คืนหนึ่งน้องบอกว่า ไปณสถานที่แห่งหนึ่งแล้วมี คนเนี่ยค่ะประมาณ 50-60 คนแต่ว่าที่แปลกก็คือเขาใส่ชุดขาวหมดเลยทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชาย เราก็เลยถามว่าเป็นอายุประมาณสักเท่าไหร่น้องว่าก็น่าจะกลางคนขึ้นนะยายไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็กอะไรหรอก น่าจะกลางคนขึ้นแต่ว่าทุกคนน่ะนั่งอยู่แบบเหมือนนั่งรอใครสักคนน่ะนั่งอยู่แล้วทีเนี้ย เหมือน ที่เขามาพร้อมกันเยอะๆเหมือนเขาแบบ ได้ประกาศแล้วว่าใครจะมาแต่ว่าน้องบอกว่าคงไม่ใช่หนูหรอกยายน่าจะเป็นปู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยน้องก็ไป เห็นเขาแล้วเนี้ยก็เลยพากันนั่งสวดน้องบอกว่ามาจะพากันสวดจะพาสวดมนต์ปรับภพภูมิน้องพูดอย่างนี้นะเขาเลยบอกว่า บท ปรับยังไงคะน้องเลยบอกว่าเดี๋ยวสวดตามหลังนะแล้วทีเนี้ยน้องก็เริ่มสวด เขาก็สวดตามหลังเป็นทีละท่อนทีละวรรคทีละวรรคไปหลังจากที่เขาจับได้แล้วเขาก็เลยสวดพร้อมกับเราเลยเป็นเสียงเดียวกันเลยเห็นไหมสวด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 มาสักระยะหนึ่งน้องบอกว่า มันเป็นลมเป็นฝนนะยาย อันเนี้ยมันไม่ใช่มันจะบอกว่าฝันมันก็ฝันนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นภาพที่เป็นเรียวมากเป็นเหมือนความจริงมากมาเลยเหมือนเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้น มันเป็นลมเป็นฝนเยอะมากเลยยายทีเนี้ย พวกแบบเป็นเหมือนพายุทอร์นาโดอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยพวกที่สวดอยู่เนี่ยที่อยู่หลังเราเนี่ยเขายืนขึ้นเขาบอกว่าหยุดเถอะหยุดเถอะกลัวกลัวอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบเราไม่ต้องสวดต่อแล้วเราแบบจะไปแล้วอะไรเงี้ยน้องบอกว่า ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดสวดต่อไปคือตะโกนให้คนข้างหลังได้ยินนะว่าไม่ต้องหยุดนะสวดต่อไปสวดต่อไป และทีเนี้ยก็นั่งสวดกันด้วย <laughs> ทั้งสวดทั้งกลัวคนข้างหลังแต่ว่าน้องบอกว่าเราน่ะไม่รู้สึกกลัวเลยนะยายเราน่ะรู้สึกแบบแน่วแน่มากเลยเราก็เลยสวดต่อและทีเนี้ยคนข้างหลังก็เหมือนมีความเชื่อมั่นก็เลยนั่งสวดต่อสวดต่อไปจนลมจนฝนเนี่ยมันหยุดและทีเนี้ย พื้นดินนะคุณพื้นดินข้างหน้าเราเนี่ย มันเปิดออกอย่างเงี้ยมันยกตัวแล้วมันเปิดออกและทีเนี้ย ดวงวิญญาณนะคะเขาบอกว่าดวงวิญญาณนะแบบ มันเป็นทุกสีเลยนะคะขึ้นมาจากดินนะลอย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 ขึ้นมาฟิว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 เยอะมากเลยจน แบบเขาบอกว่ามันนานอะมันนานมากในการที่พวกดวงวิญญาณขึ้นมานะและทีเนี้ยเมื่อมันหมดแล้วน่ะพื้นดินน่ะมันก็ประกบเข้าหากันเหมือนเดิมมันก็คือ ประกบตัวเข้าหากันแล้วก็ยุบลงเหมือนเดิมเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และทีเนี้ย มีป้าคนหนึ่งแก่ๆเนี่ยหลังจากที่เขารู้ว่ามันจบแล้วป้าคนหนึ่งแก่ๆเดินมาหาน้อง แกน่าจะอายุประมาณน้องบอกว่าน่าจะสัก50-60แล้วล่ะยายเขาเดินมาหาเราแล้วที่เขาบอกว่า หนู ป้าอยากรู้ว่าพระคาถาที่เราสวดเนี่ยคือพระคาถาของใคร น้องเลยบอกว่าเป็น พระคาถาพระมหาจักรพรรดิค่ะเขาเลยบอกว่าหนูนะเอามาจากไหน ป้าขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยป้าขอไปสวดได้ไหมเขียนเนื้อให้ป้าหน่อยสิอะไรเงี้ย น้องก็เลยบอกว่าเป็นของหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะหนูเป็นศิษย์ท่านน้องก็เลยบอกเนี้ยหนูเป็นศิษย์ท่านและทีเนี้ยเขาบอกว่าเขียนให้ป้าได้ไหมน้องเลยบอกว่าป้าไปหาใน YouTube นะคะ <laughs> คือโลกวิญญาณไม่รู้อยู่ ไม่รู้เขาเป็นจาตุมหรือว่าเทพชั้นใดนะเขาแหละไม่รู้จักหลวงปู่ดูนะคะน้องเลยบอกว่าหนูไม่ หลังจากที่น้องว่าหนูอะเอาแบบคิดสภาพนะคนปัจจุบันนะยุคเรารู้จัก YouTube แต่ว่าไม่รู้ว่า เขาอะรู้จักหรือเปล่านะยุคเขา น้องเลยว่าป้าไปเปิดหาใน YouTube นะคะมีบทสวดพระมหาจักรพรรดิป้าก็จดเอาตรงนั้นได้เลยแล้วก็สวดตามแบบนั้นละค่ะ และทีเนี้ย เขาอะได้ด้วยจิตของน้องอะรู้ว่าป้าหรือว่าคนที่เข้ามาสวดร่วมกับเราเนี่ยเขาไม่รู้จักหลวงปู่ดูน้องเลยบอกว่ายายหนูเข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงไม่รู้จักเพราะว่าหลวงปู่ดูนะที่เราฟังหลวงตามานะท่านปิดไว้ไม่ให้ใครรู้ว่า รูปลักษณ์ท่านก่อนที่ท่านจะมาเป็นหลวงปู่ดูเนี่ยคือเป็นท่านใดมาบ้าง คนที่เป็นเทพจาตุมเนี่ยเขาอาจจะเกิดในยุคที่ท่านเป็นรูปลักษณ์อีกแบบหนึ่งก็ได้โดยที่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปู่ท่านปิดอะไรเงี้ย นั่นแหละน้องบอกว่าเรามาวิเคราะห์กันนะเราว่า <laughs> เราเว่าเฮาเว้าให้กันฟังแล้วเฮามาวิเคราะห์ซอยกันนะคะว่าน่าจะเป็นแบบนี้คือฟังแล้วก็แบบรู้สึกว่า รู้สึกดีอะนะก็เลยมาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่รู้จัก ปู่ดูว่าคือปู่ดูคือใคร แล้ว ปู่ดูท่านอยู่วัดสแกอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าหรือว่า พวกจาตุมพวกเนี้ยเขาจะเกิดนานมาแล้วแล้วเขาไปอยู่ในภพที่เป็นเทพเทวดาเนี่ยนานจนเขาแบบ ไม่ได้ทันยุคหลวงปู่ดูอะไรเงี้ยคือเขาเกิดเขาไปเป็นภพเป็นเทพเทวดานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาอาจจะทันยุคที่ท่านเป็นรูปลักษณ์แบบอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละก็เลยมาเล่าให้ฟังแล้วว่าการสวดตามวัดถ้ำเมืองนา <laughs> สวดหลายๆคนพร้อมกันพลังงานจะเยอะมากเลยจะแบบ ถ้าเราเจาะจงไปให้ใครที่เป็นญาติเราอะค่ะ ให้สวดตามวัดถ้ำท่านที่มีคนเยอะๆโดยการน้อมพลังงานจากคนเยอะๆเนี่ยผ่านมายังตัวเราแล้วก็ไปตามเป้าหมายได้ประโยชน์เต็มที่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละสิ่งที่เราอยากบอก <laughs> นี่คือประเด็นหลักของเรานะคะว่าคือว่าเวลาสวดพร้อมกับหลายๆคนพลังงานจะสูงอะไรอย่างเงี้ยเวลา แผ่ไปตามเป้าหมายเนี่ยเขาจะได้รับเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังงานทอร์นาโดอาจจะปรับภพภูมินะตอนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคนคนนึงถามนะว่าพี่ทำไมพระคาถาเนี้ยปรับภพภูมิได้เพราะว่ามีคนที่เขาสวดมนต์ไหว้พระเหมือนกันบอกว่าก็เป็นพระคาถา บูชาพระทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่า พระคาถาเนี้ยน่ะหลวงปู่ดูเป็นคนแต่งขึ้นชื่อเดิมก็คือบูชาพระ และ มีท่อนหนึ่งที่ เป็นการกล่าวถึงการแผ่ไปทั่วแสนโกฏจักรวาล เขา ท่านคนนี้อาจจะไม่ได้ฟังคลิปนั้นเนาะดิฉันพูดหลายคลิปและยาวด้วยบางท่านอาจจะไม่ได้ฟัง ไปแผ่ไปทั่วสามแดน ไปแผ่ไปทั่วแสนโกฏจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลวงปู่ดูคือพระโพธิสัตว์ที่ท่าน บันทึก สะสมบารมีมานานท่านแบบ ทำโดยที่ไม่ได้ใช้แบบ ไม่ได้เร่งอะค่ะท่านทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยบารมีท่านก็เลยสูงหลายภพหลายชาติ แสนกับอะไรอะไรก็ว่าไป เนี่ยค่ะบารมีท่านก็เลยสูงฉะนั้นเวลาบทพระคาถาที่ท่านเขียนมาก็เลยมีพุทธานุภาพทะลุทะลวงเนี่ยค่ะสามารถช่วยปรับภพภูมิได้อะไรเงี้ยดิฉันเชื่อแบบนั้นนะเพราะว่าดิฉันเคย ปฏิบัติและเห็นผลเอาง่ายๆ <laughs> เอาง่ายๆปฏิบัติแล้วเห็นผลว่าอ๋อเขาได้จริงแฮะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะประมาณนั้นเนาะโอเควันนี้ยาวเลยนะคะลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านและก็ญาติธรรมใหม่ๆที่เข้ามาฟังเราเนาะก็ <laughs> จะไปแล้วค่ะ คือก็ปฏิบัติไปแล้วก็ไปพิจารณาตัวเองเนาะ อันดับแรกพิจารณาตัวเอง ใช้ชีวิตให้มีความสุขในโลกปัจจุบันในยุคเนี่ยยุค เทคโนโลยีสูงส่งเนี่ย <laughs> ยุคที่มันวุ่นวายสับสนให้เอา สิ่งที่เราปฏิบัติไปเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะปรับดูปรับเป็นปรับให้เป็นเบนกระแสให้เป็นอย่ารับพลังงานที่ไม่ดีเยอะ บันทึกแต่บุญกุศลเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พิจารณาตัวเองก่อนแล้วก็ค่อย มองออกไปข้างนอกมองแล้วก็ให้มองตามความเป็นจริงโลกตามความเป็นจริงปลงให้เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ นั่นแหละค่ะก็จะถือว่าปฏิบัติไปแล้วต้องเอาไปใช้ประโยชน์เนาะมันจะได้มี <laughs> มันจะได้เกิดปัญญาด้วยเมื่อเราพิจารณาบ่อยๆมันจะเกิดปัญญาให้เรา มองทุกอย่าง ตามความเป็นจริงพิจารณาเป็นค่อยๆพิจารณาไปเอ๊ะปฏิบัติไปแล้วฉันเปลี่ยนไปไหมฉันเป็นยังไงบ้างใจฉันเย็นลงไหมฉันเอาจิตไปติดอยู่กับใครไหมเอาความคิดไปติดอยู่กับใครไหมยุ่งเรื่องทางโลกมากไหมดึงทุกอย่างที่เห็นเนี่ยดึงเอามาเป็นทุกข์หมดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ ปลงให้เป็นจะมีความสุขในชีวิต <laughs> โอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านและก็ญาติธรรมที่เข้ามาฟังเนาะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นประโยชน์แก่ตนเองและภพภูมิต่างๆนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ